ตอนนี้ปัญหาภายในประเทศเราเราก็มีปัญหาการเมืองภายใน คือเรื่องเรื่องเรื่องปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาก็คงต่างต่างคนต่างเข้าไปเคลียร์ปัญหาภายในของตัวเองกันแหละ เพราะว่าฝั่งของสมเด็จฮุนเซนก็มีก็มีปัญหาโดนโดนถล่มยับเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหลังจากที่มีข่าวออกจากทางการไทยว่าว่าเขมรกัมพูชาถอย เขาก็บอกว่าคือเหมือนเหมือนก่อนหน้านี้เขาไปปลุกกระแสคลั่งชาติของเขาไว้เยอะไงของของกัมพูชา
อือฮึ
ไปปลุกว่าเนี่ยมันคือที่ของเราอะไรอย่างเงี้ยพอพอถอยปุ๊บทางฝั่งเขาก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมยูยอม
อืม
ในเมื่อตรงนั้นมันเป็นในเมื่อยูบอกว่าตรงนั้นมันเป็นของเราทำไมยูยอมเอ่อฝั่งไทยก็ปลุกขึ้นแล้วเหมือนกันเนี่ยกระแสคลั่งชาติทีนี้จะเอายังไงเท่านั้นเอง
อืม ก็เมสเซจเดียวกัน
ใช่เมสเซจเดียวกัน
ว่าตรงนี้มันของเรา อันนั้นก็ตรงนี้มันของเรา
ใช่
อ่า สมเด็จฮุนเซนก็เลยออกแนวแก้เก้อนิดนึงนะ
อืม
บอกว่าไม่ได้มีการถอยออกมาจากจุดที่เป็นดินแดนของเรา
อืม
คือเขาพูดอย่างเงี้ยมันหมายความว่ามันคลุมเครือเนาะ ไม่ได้บอกว่าเราไม่ได้ถอยออกจากช่องบก
อ่า
แต่ว่าไม่มีการถอยกำลังออกจากจุดที่เป็นดินแดนของเรา ก็ ก็ฟังเราก็เข้าใจได้ว่า
เออ
ก็ ก็ ก็พูดเพื่อให้ประชาชนตัวเองเนี่ยรู้สึกไม่รู้สึกแย่
อ่า
อ่า แต่ในข้อเท็จจริงก็ทางการไทยก็มายืนยันอีกครั้งว่าโอเคการกลบคูเลตเกิดขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็มีการลดกำลังกันในสัดส่วนที่เท่าๆกันนั่นแหละ
อืม อืมอืม
ก็คือต่างคนต่างต่างลดลงมา
ใช่
ลดราวาศอกเพื่อที่จะให้ไปนั่งคุยกันได้ในวันที่สิบสี่นี้
อานั่นแหละเช้าที่มีคุย
อ่า
JBC ใช่ไหมคะ
ใช
เอ่อเอ้ยคณะกรรมการนี่มีมีจากฝ่ายไหนฝ่ายความมั่นคงใช่ไหม
อ่าตอนนี้มีการเปิดเผยรายชื่อออกมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าจะนำทีมโดยคุณประสาทประสาทวินิจฉัยนะคะ ซึ่งเป็นอดีตเอกอัครราชทูตประจำกรุงพนมเปญ
อา
ส่วนรายชื่อคณะกรรมาธิการใน JBC ฝั่งไทยนะคะ ก็จะมีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือผู้แทนนะคะ จะมีเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญหรือผู้แทน แล้วก็มีแน่นอนอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมาย อันนี้ของกระทรวงต่างประเทศนะคะ
อืม
อธิบดีกรมเอเชียตะวันออก อธิบดีกรมการปกครอง อันนี้ของมหาดไทย
อืมๆ
มีเจ้ากรมแผนที่ทหาร เจ้ากรมอุทกศาสตร์ แล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ทั้งหมดนี้สามารถส่งผู้แทนไปได้นะ
อืม
แต่ว่าเป็นมีที่นั่งในคณะนี้โดยตำแหน่งนะคะ มีรองอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมาย ผู้แทนกระทรวงมหาดไทยนะคะ ผู้แทนจากกองบัญชาการกองทัพไทย แล้วก็จากกองทัพบกกับกองทัพเรือด้วย ทั้งนี้ผู้อำนวยการกองเขตแดนกรมสนธิสัญญาและกฎหมายจะทำหน้าที่เป็นกรรมาธิการและเลขานุการ แล้วก็มีหน้าที่มีเจ้าหน้าที่จากกรมเดียวกันเป็นผู้ช่วย
อืม
เลขานุการค่ะ ทางคุณภูมิธรรมมีการแต่งตั้งพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีนะคะ
อืม
ให้ อ่า ที่เป็นผบสสอยู่เนี่ยให้เป็นที่ปรึกษาของคณะกรรมาธิการชุดนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งในการดำเนินการเจรจา
อืม
ก็ดีมากๆนะคะ แปลว่าท่าน ท่านผบสสเนี่ยจะไปนั่งอยู่ด้วย โบเนี่ยได้เห็นแล้วก็ได้ฟังท่านผบสสครั้งแรกตอนที่ออกมาแถลงร่วมกับนายกหลังจากประชุมสมชเมื่อวันศุกร์
อืม ค่ะ
ท่านพูดจาเป็นหลักเป็นการเป็นระบบดีมากนะคะ เป็น เป็นคนที่สื่อสารได้ดีชัดเจนนะ ก็ ก็ต้องบอกว่างานนี้กองทัพเรื่อง เรื่องการสื่อสารเนี่ยทำได้มีประสิทธิภาพมากๆนะ พอเป็นงานที่ตัวเองถนัดก็
อืม
ก็ชายนะคะ ทุกครั้งที่ออกมาสื่อสาร
อือฮึอืม
ในทุกระดับเลยนะ อันนี้ต้อง ต้องชม
คือมันก็ เอ่อ สิ่งที่ทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายได้ คือก่อนหน้านี้แน่นอนมันก็มีความพยายามในการโจมตีบอกว่า โอ๊ย งานนี้คือฝ่ายความมั่นคงทหารเป็นฮีโร่ไปนะ มันเหมือนกับว่าไม่ได้ให้เครดิตของฝ่ายการเมืองเขาหรือฝ่าย
<chuckles> ค่ะ
รัฐบาลเลยนะคะ ล่าสุดมาเนี่ย เอ่อ รองแม่ทัพภาคสอง ก็คือพลเอกณัฐน่ะที่บอกว่าเป็นมือเนี่ย เป็นเรียกว่าเป็น เอ่อ เป็นเรียกว่าคนนำในการไปเจรจาเนี่ยนะ ก็บอกว่า
คนที่แบบว่าพูดภาษากับเขมรได้อะเหรอ
ใช่ๆที่มีภาพไป shake hand กับทาง เอ่อแม่ทัพจากทางฝั่งกัมพูชาเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ก็ออกมาโพสต์ให้เห็นว่าเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นความร่วมมือของทุกฝ่าย
อืมอืม
คือไม่อยากให้ใครไปพูดว่านี่คือเพราะทหารทำ ทหารเป็นฮีโร่ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้มีไฟเขียวจากทางผู้ที่มีอำนาจบังคับบัญชา ซึ่งก็หมายถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย ถ้ารัฐบาลไม่มีไฟเขียวร่วมด้วยก็คงจะไม่ได้มีการดำเนินเรื่องนี้ ก็เหมือนแบบพูดออกมาให้เครดิตทุกฝ่ายอ่ะอืม
ค่ะเอาจริงๆคนที่รู้เรื่องการบริหารก็จะ ก็จะเข้าใจสภาพอยู่แล้วว่า
อืม
คนหน้างานไม่สามารถที่จะคุยกันแล้วถอยกันไปได้นะ
ใช่ๆใช่
มันต้องมีไฟเขียวจากระดับบริหารอยู่แล้ว
คือจริงๆอ่ะเรามองว่าประเด็นเรื่องของ
อ่า
เรื่องของการกระทบกระทั่งพิพาทแบบนี้มันต้อง มันต้องทำงานทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็น
อืม
เอ่อ ทางการเมือง การทหาร
ค่ะ
การทูต การข่าว มันต้องเดินไปในจังหวะจะโทนเดียวกันน่ะ ใช่ไหมคะ ไม่งั้นมันก็คงจะไม่สำเร็จน่ะ
อืม อ๋อ วันนี้ตอนที่นายกแถลงหลังประชุมครม.ก็มีการให้รายละเอียดเพิ่มว่า
อืม อืม
ตัวนายกเองเนี่ยมีการคุยกับฮุนมาเน็ต นายกกัมพูชา
อา
แล้วก็กับประธานวุฒิสภาก็คือฮุนเซนด้วย
อือฮึ อือฮึ
อ่า ก็ ก็มันก็มันก็ถึงกันทุกระดับก็เคยเจอกันแล้วอะเนอะ
คุยกันรู้เรื่องใช่ไหม อืม
สนิทกันดี
เขาไม่ไปศาลโลกแล้วใช่ไหม
เอา อันนี้ อันนี้ยังต้องไปเคลียร์เพิ่มเติม <laughs> คือเรื่องศาลโลกเนี่ย
<chuckles> ดูต่อ ต้องดูต่อ <chuckles> อืม
กัมพูชายังยืนยัน อันนี้ยังเป็นเส้นที่กัมพูชายังยืนยัน
อะฮะ
แล้วก็กัมพูชาก็คงมองว่า แต่ตรงนี้โบไม่ค่อยเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงนะว่า
อืม
สามารถที่จะขึ้นพิจารณาคดีฝ่ายเดียวได้อะ ซึ่งมันไม่ควร
อืม
เอ่อคือแม้ว่าเราจะไม่ได้รับอำนาจศาลโลก
อ้าวมันทำได้เหรอ
แต่กัมพูชาก็ยังจะสามารถ
ไปร้องคนเดียว
ร้องคนเดียวได้แล้วก็ศาลโลกก็ยังสามารถที่จะพิจารณาได้แต่จะไม่มีผลบังคับ
อ๋อ อ๋อก็แค่ทำให้โลกรู้
อืม ใช่
แค่นั้น
ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งเอาจริงๆ
อืม
ถ้ามัน ถ้ามันเป็นแบบเนี้ย มันก็ไม่ใช่วิธีการพิจารณาคดีที่ถูกต้อง พิจารณาคดีมัน
อืม
มันฝ่ายเดียวไม่ได้ ดังนั้นไทยก็ยืนยันไปเหอะว่าไม่ร่วมก็คือไม่ร่วม อยู่อยากจะไปทำฝ่ายเดียวก็โลกก็รู้เองอะว่ามันคือการฟังความข้างเดียว
อืมคือถ้าเราแอบคิดแบบนี้ได้ไหมอันนี้แอบคิดนะว่าอ่าถ้าจริงๆแล้วหมุดหมายจริงๆของของสมเด็จฮุนเซนหรือว่าฮุนมาเน็ตก็คือการที่จะพยายามสร้างเครดิต
อืม ค่ะ อือฮึ
ให้กับฝักฝ่ายทางการเมืองของตัวเองหรือสร้างเครดิตให้กับลูกชายที่เป็นฮุนมาเน็ตเนี่ยตอนแรกก็เอาเอาประเด็นชายแดนมามาตีฟูก่อนใช่ไหมคะเพื่อหวังว่าเรื่องนี้จะสร้างความเป็นฮีโร่แต่ว่าสุดท้ายก็เป็นกระแสตีกลับเพราะว่าความความถอยก็กลายเป็นว่ายิ่งโดนด่าหนัก
ค่ะ อะฮะ
ทีนี้เขาอาจจะอาจจะมองว่าอ่ะถ้าประเด็นที่ไปขึ้นศาลโลกมันจะมีผลต่อประเทศไทยหรือไม่อย่างไรแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เห็นว่าเขาทำถึงที่สุดไง
ใช
แล้วก็จะให้เครดิตอืม
่ๆๆ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ฮุนเซนถนัด เพราะว่าในความเป็นประเทศเล็ก
อืม
มันจะสู้ด้วยกำลังไม่ได้ มันจะต้องสู้ด้วยความชอบธรรม
อืม อือฮึ
แล้ววิธีการของเขาก็คือใช้กลไกต่างประเทศแบบเนี้ย ให้ ให้ ให้คนรู้สึกว่า เอ้ย เวลาใครที่เขาอยากจะไปพึ่งศาลเนี่ยแปลว่าเขามั่นใจในความ
อ่าฮะ บริสุทธิ์
อ่า ความถูกต้องของตัวเองหรือเปล่าแล้วก็มันก็จะไปเป็นการสร้างภาพว่า
อืม คือถ้าศาลตัดสิน อ่าฮะ
แล้วไทยเนี่ยที่หลีกเลี่ยงศาลโลกเนี่ยมันแปลว่าอะไร อะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่ว่าทางการทหารไทยก็ proactive ดีนะ คือกองทัพเนี่ยได้เชิญทูตทหารเมื่อวานเนี้ยค่ะ เชิญผู้ช่วยทูตทหารของหลายประเทศเลย น่าจะทุกประเทศที่อยู่ในเมืองไทยหรือที่เชิญได้อะนะ
อืม
มานั่งคุยกัน ก็คือมานั่งชี้แจง
อืม
เป็นการทำให้ เป็นการสื่อสารเพื่อให้ทุกคนรู้ว่า เออ เราไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
อืม
อ่า อัน อัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำ ในขณะที่บอกก็ยังไม่เห็นภาพแบบนี้จากกระทรวงการต่างประเทศนะ
อืมอืม
แต่ว่ากองทัพเขาทำนำไปแล้ว เพราะว่าทุก ทุกสถานทูตก็จะมีทูตทหารอยู่แล้ว
อือฮึ
นะคะ ก็ ก็เป็น move ที่ดี ในขณะที่กระทรวงต่างประเทศเนี่ย ทางรัฐมนตรีต่างประเทศคุณมาริศเนี่ย ก็ไปพูดอะไรที่เป็นปัญหากับบรรดาทูตไทยนะ ใน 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 ในการพบปะเนี่ย ท่านไปพูดว่า อ่า การต่างประเทศในยุคนี้ มันจะทำอะไรแบบตามกติกาเป๊ะๆหมดก็ไม่ได้
หืม
ซึ่งเป็นคำพูดที่เสียหายมากถูกไหม
คือจะบอกว่า
คิด ถ้า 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 ถ้าคิดก็อย่าพูดอะ คำพูดแบบเนี้ย
คือจะใช้วิธีแบบว่าเล่นซิกแซกแท็กติกได้อะไรอย่างนั้นใช่ไหมต้องใช้แท็กติกจะใช้จะว่ากันตามกฎกติกาตรงไปตรงมาไม่ได้อย่างนั้นเหรอความหมาย
ใช่
เออ
ซึ่งพูดได้ไงอะ
อืม คือจริงๆ เอา เอาใน ในทางพฤตินัยอ่ะ มัน
อ่า
เราก็รู้อะว่า ว่า ว่าเวลาเข้า เวลาไปสู่ศาลกันอะนะ ทุกคนก็ต้องพยายามเอาแง่มุมอ่ะ อันไหนโกหกได้ก็ต้องโกหกอ่ะ ก็คือพูดง่ายๆเขา เขาบอกว่าปล่อยโกหกแข่งกันน่ะ แล้วทำให้
<chuckles>
ศาลเชื่อใคร ใครชนะนั่นแหละคือความจริง
อ่า
แค่นั้น ก็คือทั้งๆที่ฝ่ายชนะสิ่งที่เขาพูดอาจไม่ใช่ความจริงก็ได้ แต่ถ้าศาลตัดสินว่าคุณชนะสิ่งที่คุณพูดคือความจริง
ใช่เนี่ยเนี่ย
เออแค่นั้น
เนี่ยพยายามจะหา หาโค้ดเป๊ะๆอยู่
อืม
แต่ว่านั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ต่อให้คิดก็พูดไม่ได้ไง
อืม
อืม แล้วก็วันนี้ก็เห็นว่ามีการหลีกเลี่ยงที่จะตอบสื่อนะคะ ข่าวเมื่อสี่ชั่วโมงที่แล้ว
อ่าฮะ
ที่ทำเนียบรัฐบาล ผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะไปถามนะ กรณีที่รัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาส่งจดหมายถึงคุณมาริศ เรียกร้องว่าหนทางที่ดีที่สุดคือการเอาเรื่องพวกนี้ไปขึ้นศาลโลกเนี่ย
อืม
อ่า คุณมาริศก็ไม่ตอบนะคะ อ่า รอบแรกผู้สื่อข่าวถามว่ากัมพูชายืนยันว่า สี่ พื้นที่พิพาทจะไม่ถูกหยิบยกมาพูดบนการเจรจาใน JBC ในส่วนของไทยเราล่ะจะหยิบยกขึ้นมาพูดไหมนะคะ
อืม
คุณมาริศก็หันไปถามผู้สื่อข่าว หันไปหาพร้อมกับส่ายหน้า แล้วก็เดินหนีโดยทันที
อืม
อันนี้แปลว่าอะไร แปลว่าไทยก็จะไม่พูดอย่างนี้หรือเปล่า ต่อมาผู้สื่อข่าวก็ไปดักอีกนะคะ ไปรอที่รถส่วนตัวพร้อมกับย้ำว่าข้อพิพาทชายแดนจะนำเข้าการเจรจา JBC ด้วยหรือไม่ เพราะทางการกัมพูชายังไม่ตอบรับกลับมา คุณมาริศก็ไม่ได้ให้คำตอบอีก พร้อมกับขึ้นรถแล้วก็ปิดประตูรถโดยทันที
อืม
อืม ปรับครม.ไหม
<chuckles>
<laughs>
ก็เป็นหนึ่งในชื่อนะ เป็นหนึ่งในชื่อที่
<chuckles>
ที่ ที่เขาบอกว่าอยู่ อยู่ในฝั่งถูกปรับออก เออ
อ๋อ
เป็นหนึ่งในชื่อที่อยู่ในฝั่งถูกปรับออก เพราะว่าตอนนั้นก็ไม่รู้แล้วมีใครไปเขย่าเอาชื่อคุณท็อปไปอะ
อืม
<chuckles> คุณท็อปก็ค้อนสิ
อ๋อ
<chuckles>